ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะผมกับผานผึ้งเมืองเพชร ผานเอชีวิตกับธรรมชาตินะครับ วันนี้มาแพ็คคู่อีกแล้วนะครับผมผานศักดิ์นะครับ <laughs> วันนี้ก็จะพามาตีผึ้งหลวงกันหนึ่งหลังนะครับผม เดี๋ยวก็หลังก็ไม่สูงใหญ่นะครับเดี๋ยวก็ไปชมหลังกันเลยนะครับ นี่ครับ อยู่ต้นนี้นะครับผม ปัง เห็นไหมครับ หลังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแปดสิบประมาณ แปดสิบเซนได้นะครับผมไม่ถึงเมตรนะครับ แต่ว่าก็กำลังสวยเลยครับทรงกำลังสวยนะครับ เถาเครือจะคุมหนาหน่อยนะครับแต่ก็ไม่หนาใหญ่นะครับ ดีไม่ใช่หนาม <laughs> แต่คุมขนาดนี้เป็นหนามนี่เป็นชั่วโมงครับถางกว่าจะถึงต้น แต่ว่าต้องตอกถอยนะครับ ถ้าอบขึ้นมันเหนื่อยนะครับ โอบก็ได้อยู่นะครับผมแต่ว่ากินแรงนะครับตอกถอยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวไปรอชมรังกันเลยนะครับ แหมขวัญขึ้นตรงหลังด้วย
ตรงที่
ตรงที่ไหน อืม โอ้ขโมยของเชง
ตรงที่ไหนแล้วพาเนี่ย
ขวานสับบอกตรงที่ไหนขวัญไม่ตรงนะครับ
ถุงมือนี่มีหมากฝรั่งด้วยเหรอ บ้า
มีครบเลยใช่ไหม
อืม เห็นเน็บอยู่หน้ารถนี่ครับ บ้ามีสองอันด้วย ถุงมือใครวะ
อุปกรณ์สนามเยอะ เพียบ
ต้องห่วงตัวเนี้ยเหนียวพันเอส เหนียว
ครับตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาถึงรังแล้วครับเห็นไหมครับ เสียว เสียวมือ <laughs> เห็นไหมครับ อ่า หัวน้ำปิดตานิดๆนะครับผมหลังแก่นะครับ อืมคิดว่าจะอ่อนนะครับแต่นี่ได้แก่นะครับผม นี่ครับ นี่ขยงนะครับเชี่ยไม่กล้าเขี่ยเต็มๆ <laughs> เสียว เดี๋ยวเราชมกันต่อนะครับผม ครับผมก็จะได้มุมนี้นะครับไปรอชมกันต่อนะครับผม อาจจะเห็นไม่เต็มรังนะครับเพราะว่ากิ่งจับถ่ายหายากนะครับผม บางมุม ช้ามากผึ้งก็จะดูดน้ำหนีหมดนะครับ อุปกรณ์สนามเยอะ ขอปัดตัวรอบนึง ฮะ อืม ขอตัดนะครับ อาจจะเห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับไม่ว่ากันนะครับ โอ้โหเกสรแห้งเลย มีน้ำอยู่นิดนึง โอ้น้ำใหญ่จัดนะครับใช้แค่ถุงหิ้วก็พอนะครับ แบ่งๆกันจ้าขอนั้นนะจ้า
ถูกใจลนไปแล้ว
โอ้โหพอดีเลยนะครับถุงไซส์นี้ อืม เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ อ้าวออกไปสร้างไม้ อึ๊บ ครับ หลังนี้ก็น่าประมาณสักโลนิดๆนะครับผม เนี่ยครับโลสองโลสามน่าจะได้นะครับ สวยครับ ตอนไหมมะซัก ตอนไหมไหม เนาะ อืมเอาไว้มาเก็บรอบสองนะครับ ฮะ เออ เราก็จะขอแต่หัวน้ำนะครับผม ครับผม หลังนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมตัดเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ จะตอนน้ำแต่หัวน้ำนะครับผมนี่ ตัวอ่อนนี่เราก็จะปล่อยไว้นะครับผมให้เขาสร้างต่อนะครับเอาไว้มาเก็บรอบสองนะครับถ้ายังอยู่หรือว่าไม่มีใครมาเอาไปซะก่อนนะครับผม ครับ ก็อีกเช่นเคยนะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมได้ทำคลิปในครั้งต่อไปนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ